สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดามแอนพาช็อปอีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ห้างพารากอนนะคะ ที่ร้าน H and M เหมือนเดิมเลย ซึ่งวันนี้จุดมุ่งหมายของมาดามแอนเนี่ยมา จะบอกว่าอันนี้ก็หยิบมา แล้วก็อันนี้ก็หยิบมา อันไหนอีก อันนี้ก็หยิบมา นี่ค่ะ ก็จะแบบว่าแนว sport girl นิดนึงอะไรอย่างงี้ค่ะ อันนี้น่ารักมาก ตัวนี้ก็หยิบมานะคะ ตัวนี้ก็หยิบมาด้วย โห คือแบบว่าน่ารักไปหมดอยากใส่เองเลยนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่แน่ใจหยิบไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ค่ะ ซึ่งราคาต้องบอกว่าเร้าใจมาก ตัวนี้อยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เราก็เลยหยิบมันทุกตัวหลายตัวเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะคะ อันต่อไปที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือกระโปรงอะฟูๆปอมๆเนี่ยเหลือตัวละสองร้อยบาท นี่ค่ะ แล้วก็ซื้อทั้งสองสีเลยสีชมสีส้มกับสีเขียวมิ้นท์นะคะ คือจริงๆของเดิมเกรซเคยมีสีกรมท่าไว้แล้วด้วย อ่า และอันนี้นะคะ ราคาปกติเราก็หยิบนะ ตัวละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท คือมันน่ารักมากอะ น่ารักจนอดใจหยิบไว้ไม่ไหว จะบอกว่าใส่กับกระโปรงผ้าตะข่ายสีส้มเมื่อกี้คือแบบว่าเจิดไปเลยค่ะ
อืมเป็นไงคะ
อ่านี่ค่ะ ของน้องเกรซพลุงพลังมากเลยอ่ะ คือแบบว่า
อ๋อรัวเลยเหรอคะ
อย่างที่บอกน้องเกรซอ้วนขึ้นมากอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดู
<laughs>
อันนี้ตัวละสองร้อยบาท
อ่านี่เป็นกระโปรงเหรอะฮะ
กระโปรงค่ะ
อ่านี่อะไร
นี่ค่ะ ก็สองร้อยเหมือนกัน ลดจากสี่เก้าเก้าเนาะ
สีสันนี่สวยงามนะฮะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ
อันนี้ไม่ลดแต่ว่าอดใจซื้อไม่ได้เพราะว่ามันน่ารักมาก
สวยสวย นี่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวหนึ่งสี่เก้าเก้าค่ะ
อืมน่ารักดี
แล้วก็อันนี้จะเป็นเดรสในโซนแบบร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อนี่ Sales เหรอะคะ
ใช่ค่ะ นี่เห็นไหมตัวนี้หนึ่ง อันนี้ก็จะเรียบร้อยน่ารักดี
เออ
อันนี้ก็จะแบบเรียบๆ
โอ้หวานเจี๊ยบเลยค่ะอ่า
เดี๋ยวเราไป mix กับเสื้อคลุมอะไรเงี้ย ก็จะได้แบบว่าหลายๆแบบ
อ่าอ่า
เห็นไหมอันนี้ลูกแมวน่ารัก
โอ้วันนี้น้องเกดได้ได้เสื้อเพียบเลยค่ะ
ใช่
อ่ามีคนถามว่าทำไมไม่ซื้อให้น้องกายด้วยคะ
กายยังไซส์ปกติอยู่ใส่เสื้อผ้าเดิมได้อยู่เยอะแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าน้องเกรซฉุกเฉินจริงๆ เสื้อเดิมใส่ไม่ได้เลยอันนี้ชุดหนึ่ง
อ๋อโอเค อ่ะ
อันนี้มาแนวสปอร์ตก็มีแนวสปอร์ต
อันนี้ อ๋อ
แนวแบบหวานแหววดอกไม้ทุ่งหญ้า
อืมดอกไม้เหมาะกับเธอค่ะนี่แนวฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
นี่ค่ะ ใช่ แล้วก็มีอันนี้อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยคอเต่าค่ะอ่า
น่ารักมากเลยค่ะ
อ่าของเพียบ
เดี๋ยวขอใส่กระเป๋าก่อน เมื่อกี้พนักงานแอบเอากระเป๋ามาให้ใส่ค่ะบอกว่าเยอะมากคุณพี่หอบอะไรมากคะ
อ๋อบอกเยอะแล้วนางคนนี้
แล้วป๊าป๊าได้อะไรมั่งคะ
<laughs> ได้กางเกงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ดู
อ่ะ มาได้กางเกงมาตัวหกเก้าเก้า
ไหน โอ้ยของป๊าป๊าถูกมากเลยนะ
ไว้ใส่ไปทะเล
นี่ลองหรือยัง
<laughs> ลองแล้ว
มันตัวดูใหญ่ๆจังเลย
เอวสามสาม